สบายดีครับ ตอนนี้ผู้บัญชนบรรยุตลาดน้องแก่อำเภอเมืองเลยครับ นำเรียนราคางวดพี่น้องเบิ้ง นะครับ นายห้อยนายห่างกันไรนะครับบรรยากาศคึกคักครับมัน งวดกำลังเข่าก็มี เต็มรถบอกๆเลย สวัสดีครับอ่ะ
สวัสดีครับผม
เอามาจากโต
เอามาสองตัวแล้วครับเป็น
เลี้ยตัวเดียวนี่บ่
ครับ ที่นี่กระท้องแล้วครับ
จักเดือน
เขาผสมได้ที่เขาเดียนนี่นะครับ
พ่อใด
นี่ครับพ่อมัน
ยังล่ะซื้อมันคือใบใหญ่แต่ทุก
ใช่แล้วครับไปไง
ว่ามีสเตอร์เลดชิป9 7/4ว่าถ้าตัวท่องกันบ่
บัวครับผมนั่นเลย
สูง140บวก
ครับผม
อยากได้จักบาท
จะได้35ครับ
35,000 บาทเครื่องดำ
ครับผม
เง่าดีอยู่ครับ เครื่องดำ35ต่อรองได้
ครับผม
ฝากเบอร์โทร
เบอร์โทรแม่ลีแหละครับเบอร์โทร เบอร์โทรไม่ลีแหละ
เมียลิ
ครับผม 093
ว่าไป
439 0536
อ้าวมันหมานเมียลีเนอะ
ครับผม
สวัสดีลูกชาย เท่าไรลูก
42,000ครับ
42,000ลูกไผ่ละ
31ครับแต่ใบบ่มีเลย
รับประกันตำหนิ มาดเท่ดีอยู่
ครับ
พกหางกระใหญ่ดีอยู่
ครับผม
สูง130บวก
บวกครับ35บวกครับ
เปิดเท่าไรกับ35อยู่
บ่แม่นครับ42ครับ
42,000รับประกันตำหนิทุกอย่างเลย สีก็ได้ครับ สีก็งาม บ่มีตำหนิดอก ต่อรองได้อีก รับส่ง
ทำได้ราคาส่งได้ครับ
ครับฝากเบอร์โทร
080ครับ106 3200ครับ
ครับมันมาได้อเด้อขอบคุณครับ เอา โอ้งามๆของอาไพบุญเท่าไรอานี่
นี่ว่าอย่าง37ครับ
ลูกไผ่
จริงนี่ครับ
ลูกจริงเลย
อาจารย์
พวกหางก็ยังแข้งขาก็ดี สีก็ได้
ก็ได้ครับ
สูง130ไปนี่
ผมสูสีบ่ครับ
สูสี
ครับผม ไม่รอดครบอาจารย์
เครื่องดำด้วย เครื่องดำ
เครื่องดำครับคอดำเครื่องดำ
หน้าตา
ตาสวยเห็ดเขา
สุดยอดเลย เอาฝากเบอร์โทรอาไพบุญ
083ครับ
083
369
369
4713ครับ
4713อาไพบุญสามารถมันครับขอบคุณครับ เป็นไงลูกไส้ แม่สาวน้อยจังหวัด มาเท่าไหร่นี่
19,000ไหมครับอาจารย์
19,000
ตัวนี้ไง
19,000 19,000สูง120บวกแม่สาวน้อย19,000ใช้ตัวไหนอีกตัวนี้เท่าไหร่นี่
ตัวนี้22ครับอาจารย์
ฮะ
22
เนี่ย
แมน
แม่คือกัน
แมน
22สูง120บวกคือ30 30ตัวนี้ ตัวไหนอีก
เหมือนเลยนี่ครับ
หมดแล้วฝากเบอร์โทร
08
ป้า
47 573 14
มันพี่น้องชาวอัศมาศเรา
ครับผม ครับผม
เอาเท่าไหร่นี่
35ครับ
35ผสมไปให้แม่สาว
ยังครับแม่สาวน้อย เจ้ากำลังสิเพียง
35สูง100สูสี140เครื่องดำ ต่อรองได้
ครับตัวรองได้
เอาไผ่มักน้ำ0
063 747 7683ครับขอบคุณครับ
มันครับ สบายดี เฮ้ย ว้าย เอาเจ้าวาละนี่
30,000แม่ลูกอยากได้
30,000แม่ลูกยัดเดียด้อล่ะ บอกว่าขาดคำอยู่30,000แม่ลูก ลูกกับลูกคู่30,000ไปข้างหน้าก็ได้ตัวนี้ดิ
ตัวนี้13,000ครับ
แม่ให้ผู้
ตัวผู้
13,000อันนี้30,000ต่อรองได้ ใครได้โค้มก็เอาแต่ว่าตีนจะไปทางตีนมันจิตเตะเล่นฝากเบอร์โทรอ่ะ
เอาขึ้นละบาดผมอยู่ 080
ว่า
464 2612
จากไหน
ยโสครับ
อ้าวมันมาเด้ออ่ะเด้อ แม่ลูกแม่ลูก เอาเท่าไหร่ครับนี่สวัสดีครับ เอาเท่าไหร่
อยากได้30,000
30,000 ลูกแม่ให้ลูกผู้
ลูกแม่
แม่ท้องว่าง ใหญ่ยาวสูง130บวกสูสี104 30,000ก็เท่านั้นแล้ว30,000 30,000ต่อรองได้มาจากไสอ่ะ เอาฝากเบอร์โทรไผมักน้ำอ่าน
เอาเบอร์โทรไม่เล่าแน่ขอจำเบอร์
จำบ่ได้บ่ พอได้พอลูกเบอร์โทร เอา นี่แหละครับ30,000ต่อรองได้
080
080
994
994
9875
9875เอามันมาเด้อพอลุงเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับ เบิดแล้วบ่
บ่ได้หยังมาเลยครับ
เออเอาย่างหาซื้อลูก ยันพากันมายืนซุ่มอย่างอยู่ทางนี้บาน ขายหมดแล้วบ่
ยังตัวนึง
ย่างหาซื้อติบาน
ยังหาเขาสั่งงัวเถอะ
งวดเถิกกะหลายอยู่ตัว
นี่มันให้เพิ่น15,000เพิ่นว่าเอามันตัวเพิ่นบ่หมดนะ
อ๋อ
7500เพราะฉะนั้นมันได้เลย
อืม นี่เพิ่นบ่ให้บ่ บ่ให้ก็ไปหาตัวใหม่อีกตัว
นี่14,500อีแม่มัน
เออ ซื้อและติพ่อดิ
กำลังบ้านซื้อครับแต่ว่ากำลัง
โอ้ลูกก็งาม เอาต่อรองกันเด้อได้ต่อรองกันเด้อได้ขายละ มาผมลูกเอาเท่าไหร่นี่
โอ้ยอยาก29
29แม่สาว สูง130กว่า เอา สวดส่งแข้งขาก็ดี ฝากเบอร์โทรพ่อลุงใช่ล่ะเสียหำ เออเดี๋ยวจะสิหาเสียหำดอก
จำเบอร์โทรบ่ได้วะ
เออ ลูกสาว เสียวเจ้าบาทเดียว 17,500ลูกเมีย 17,500สูงร้อย อยู่ที่103แม่มัน ตัวใดอีกลูกสาว งวดเนื้อเอาเท่าไหร่เนี่ย 25,000งวดเนื้อครับ 25,000 นะ
เด้
ว่าไปตัวนี้
25,000ตัวไหนอีกละ แม่ลูกนี่เท่าไหร่อันอานี่
แม่ลูกเท่าเก้า
29 29
แม่
โอ้ลูกกับลูกแม่ สูง140ไป130บวกสูสี104นะแม่มัน ได้ลูกจักโตแล้วนี่อ่ะ
สองตัว
สีหน้านวล เปลือกบัก สีขาวเปลือก หมดไป
เมื่อไหร่ครับ
เอาฝากเบอร์
092ครับ
092
651
651
8300
8300
ครับ
อายังก่อน
อาสำลิดครับ
อาสำลิดจากอาสามารถมันหมานครับขอบคุณครับ อาจจะมารูปหลังห้อยๆอย่างนี้นี่ เอาจากบาทแล้วนี่
27,000
27,000 27,000แม่สาวครับสูง130บวก 27,000 บาท รับประกันตำหนิเนาะอาเนาะ
รับประกัน
ต่อรองได้อีก27,000นี่ เอาไผมักน้ำอาฝากเบอร์โทร
061
061
168
168
8609
8609อาเช้าจากอาสามารถครับ สวัสดีครับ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 
สมัยวัดดีวันนี้
หวัดดีหวัดดีตะโดนแล้ว หวัดดีเนี่ย
เอาใจเอาผู้นี้ใจเอาผู้นี้
บ่แม่นบ่ยังหวัดดีที่เสียพี่คน
ยิ้มยิ้มยิ้ม
บ่แม่นเสียนายกหวัดดีก่อนเสียนายกหวัดดีก่อน
ยิ้มยิ้ม ยิ้ม
คน คนหนุ่มรอเนาะ
เอาขวัญเอาจังหวัดนี่
ฮะผมไปขาย 13,000นี่นะครับ
13,000
ท้องว่างวะ
ว่างครับผม
ว่าทองว่างครับ
13,000
โอ้ยผมอยากให้เก็บจับขายอันไปคนนี้เอาบอกว่าโทษน้ำเร็ว จับขาย
13,000ครับของอาขวัญหนึ่ง
เขียวดีเนี่ย คนนี้เขียวดี
ลูกจักตัว1 2 3 4
ประมาณ4 ตัว 5 ตัวนี่นะครับ
สี่ตัว
ลูก4ตัว
ครับ
13,000
ครับ
เสียคูณบ่เสียคูณน่ะ
เสียคุณมันมักจะผู้สาว
มักก็บ่สาว
ครับคนมักจะผู้สาวครับ
ไผมักน้ำอาขวัญฝากเบอร์โทรอาขวัญ
ครับโอ้ยบ่โทษเกมมั้ย ผมจำบ่โทษไว้เกมบอกคนนี้ บอกคนนี้ดู บอกคนไป
บอกคนรถ
065
065
891
891
2094
2094
ครับผม
เสียขวัญ
ครับครับ
บ่ว่าให้
นี่ผู้สาวมาให้เพียงเบอร์โทร เพียงนี่ไงงัวเสียดิ
ได้โท ตามกัน
อย่างผู้สาวมาข่มขืนเอา
บ้างนี่คือมาจุ่มกันยังอยู่นี่
โอ
อัน้
ย
จะได้ไปจุ่มใจแล้ว มาสี่
ใช้เอามาหยังมามัน
รุ่นเถือกเลย
จักบาทแล้วนี่
ตัวนี้เปิด15ตัวนี้เปิดตัวละ24
ตัวละ24
ครับ ตัวนึงขายแล้ว
ตัวละ24,000ใส่หมวดนี่บุญจันทร์ไปหางัวเนื้อไปอันงัวผูอยู่คือ หมวดนี่บุญจันทร์ไปหาอยู่ทางคนอยู่บ้างครับ ต่อรองได้ทุกตัว
ได้ทุกตัว
ฝากเบอร์โทร
08
ว่า
08333
ว่าไป
754 03
งัวแม่นั่นซื้อได้จักบาทอยู่ทั้งรถ
บ่เป็นของผมดิ
ซื้อได้จักบาท ถาม
12,000
12,000มันคือไกลกันแต่เราจะเอาได้ข่อย17,000
ไม่เอาก็หำตัวเลย
เออของเอาหำเลย
บ่จ้อยมันบ่ปานใดดอกมันอยากแค่
มันลงรถว่าถ้าได้เหรอ
แขกต่างหาก
อ่ะหวัดดีเอาจักบาทนี่
ครับผม 32ครับผม
32,000ผสมไป
บัวครับแม่สาว
แม่สาวบ่นี่ สูง104ไป25ขึ้นอยู่แล้วล่ะนี่ ต่อรองหน่อยนะอ่านเนาะ ฝากเบอร์โทร
062ครับผม
062
89
8ยังก่อน
89
89
57
57
517ครับผม
517จากอัศมาศมันหมานครับ สบายดีอ่ะอายัด เอามาจากตัว แม่นหมดที่บุญ
ยังสอง
ใส่ตัวยัง เอาจากบานนี่
23ครับ
23ผสมไป
ยังครับยัง
ท้องว่างเป็นแม่สาวหรือแม่แยกลูก
แม่สาวครับแม่สาว
สูง130บวก
ครับ
23ต่อรองได้
ครับผม
ตัวน้อยเด้
65ครับ
65เทือกน้อย65
อยากได้
กินเมียงได้
ครับ
ไผมักน้ำปากเบอร์
098ครับ
ว่า
168 5517ครับ
ครับมันหมานครับ
ครับ ให้ได้ขายครับ
เพิ่นอัน สองเท่าไปทางไหนเดินขายแล้ววะ สวัสดีครับ
ครับ
เหลือจักโต
เหลือห้าโตหกโตกันแล้วครับ
อันนี้แม่ลูกบ่
แม่นครับ
เอาจักบาทอ่ะ
แม่ลูก 27,000 ครับ
27,000 ลูกผู้ 27,000 บาท แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
ท้องว่างครับ
27,000 บาท 27,000 ครับ แม่ลูก แม่ท้องว่าง
อยากจะได้น้ำมันไว้นะครับ นานๆจะได้มานะครับ ผมก็ไม่ได้มาทุกนัดนะครับ เบิดแม่เบิดลูกอะไร
ก็ไม่ได้มาทุกนัดหรอกครับ
คันเอา คันแยกแม่นี่ 16,000 ติ
แม่นครับ
แม่นั่นเด้
แม่นั่น 25,000 ครับ
แม่ท้องว่างคือผสมแล้ว
ผสมแล้วครับ
จักเดือนแล้วอ่ะ
4 เดือนครับ
สูง 140 ตัวใดอีก หมู่นั่นก็แม่นติบักเถิก
แม่นครับ
จักบาทหมู่
รายละ 12,000 ครับ สามตัว
รายละ 12,000 ครับ รายละ 12,000 เอา ไผมักนำ ฝากเบอร์โทรอ่ะ
098
098
139
139
1312 ครับ
1312
ครับ
ครับ ครับ นี่คือบรรยากาศตลาดงัวหนองแก อำเภอเมืองร้อยเอ็ดครับ งัวก็หลาย คนซื้อก็หลายครับ คึกคักดีอยู่สัปดาห์นี้ เอา ให้มันหมานจุผู้จุคนครับ อยู่ดีสำบาย สบายดี